ท่านทำใจ ไม่รอช้า ย้อนจิตเข้ามาพิจารณาในเรือนกายส่วนบนส่วนกลางโดยรอบหน้าหลังและส่วนปลายโดยมีสติติดไป ช่วยรักษา เดินจงกรมไปมามากกว่าอิริยาบถอื่นใดๆแม้นั่งภาวนาไปเน้นเรือนกายเป็นอารมณ์ พิจารณามาหลายวัน จากนั้นนั่งสมาธิบ่ม พร้อมนำอุบายพิจารณากายเป็นอารมณ์ ได้ผลอันน่าชม ชื่นใจ จิตสงบลงเร็วไวอย่างง่ายได้ผิดธรรมดารู้ทันทีเลยว่าที่ทำมานี้ถูกทาง เมื่อจิตมันคงรวมลงไป ไม่เลื่อนไหลเร่ร่อนไปในที่ต่างๆท่านจึงแน่ใจและถืออุบายนี้เป็นแนวทางไว้วางอย่างมั่นคง ไม่สงสัย ยึดเป็นอุบายที่ใช้นำดำเนินมาไม่อาภัพนับว่า สมาธิเริ่มแน่นอน พยายามพิจารณาตามวิธีนี้อยู่หลายวัน จึงตั้งท่านั่งขัดสมาธิพิจารณาร่างกายเพื่อให้ใจสงบด้วยอุบายวิธีนี้ อันเป็นเชิงทดลองดูว่าจิตจะสงบแบบไหนกันอีกแน่ ความที่จิตไม่ได้พักสงบตัวเลยเป็นเวลาหลายๆวัน พร้อมกับได้รับอุบายวิธีที่ถูกต้องเข้ากล่อมเกลาจิตจึงรวมสงบลงได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายผิดปกติขณะที่จิตรวมสงบตัวลงไป ปรากฏว่าร่างกายได้แตกออกเป็นสองภาคและรู้ขึ้นมาในขณะนั้นว่า นี่เป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วไม่สงสัย เพราะขณะที่จิตรวมลงไปมีสติประจำตัวอยู่กับที่ไม่เหลวไหลและเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆดังที่เคยเป็นมา และนี่คืออุบายที่แน่ใจว่าเป็นความถูกต้องในขั้นแรกของการปฏิบัติในวาระต่อไปจึงถืออุบายนี้เป็นเครื่องดำเนินไม่ลดละจนสามารถทำความสงบใจได้ตามต้องการ และมีความชำนิชำนาญขึ้นไปตามกำลังแห่งความเพียรไม่ลดหย่อนอ่อนกำลังนับว่าได้หลักฐานทางจิตใจที่มั่นคงด้วยสมาธิไม่หวั่นไหวคลอนแคลนอย่างง่ายดายไม่เหมือนคราวบำเพ็ญตามนิมิตในขั้นเริ่มแรกซึ่งทำให้เสียเวลาไปเปล่าตั้งสามเดือนโทษแห่งความไม่มีครูบาอาจารย์ผู้ฉลาดคอยให้อุบายสั่งสอนย่อมมีทางเป็นไปต่างๆดังที่เคยพบเห็นมาแล้วนั่นแหละอย่างน้อยก็ทำให้ล่าช้ามากกว่านั้นก็ทำให้ผิดทางและมีทางเสียไปได้อย่างไม่มีปัญหา